อย่างเท่ภาพเต็มงานแต่งของดาเอ็นโดรฟิน ครบทุกอารมณ์เหมือนยกเวทีคอนเสิร์ตมาเลย หลังจากประกอบพิธีหมั้นหมายเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา และจดทะเบียนสมรสกันไปเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดดาเอ็นโดรฟิน และสามีหนุ่มแรปเปอร์เดนนิสไทคูนก็ได้ถือฤกษ์ดีจัดงานฉลองมงคลสมรสหวานท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่น โดยภายในงานมีพี่น้องศิลปินคนบันเทิง อาทิ ตูนบอดี้สแลม บุรินทร์ บุญวิสุทธิ์ ป๊อปปองกูล แพรวคณิตกุล ลีเดียสรันรัตน์ ตู่นันทิดา ไอซ์สรัญยู และคนอื่นๆอีกมากมาย เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง ซึ่งหลังจากจบพิธี ดาเอ็นโดรฟินและเดนนิสก็ได้พาครอบครัวไปฉลองพักผ่อนตามกำหนดการที่วางไว้ ส่วน plan มีทายาทนั้น ทั้งสองคนคาดว่าอีกไม่นานนี้ ทุกคนน่าจะได้ฟังข่าวดีกันแน่นอน
เดมี่น่ารักมาก เฮ้ยเดี๋ยวเอาสวยมากเอาดอกไม้แบบโปรย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ